ไม่ตรงไม่ตรง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel กูรูบ้างไม่รู้บ้างนะครับ by Papziza กับผมแป๊บนั่นเองนะครับ คลิปนี้นะครับก็ถึงเวลาแล้วครับที่ผมจะเอาเจ้าตัว Altra Escalante 3 นะครับ มาเล่าให้ฟังนะครับว่า ความรู้สึกหลังจากใช้งานไปประมาณ 30 กว่ากิโลเนี่ยผมรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็ชอบไม่ชอบตรงไหนนะครับ แล้วรวมไปถึง คำแนะนำนะครับว่า เหมาะกับใครไม่เหมาะกับใครเนี่ยก็คือเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับผม คลิปนี้นะครับในการเล่ารายละเอียดความชอบไม่ชอบเหมาะไม่เหมาะต่างๆเนี่ยก็ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่สนใจนะครับที่เพิ่งเริ่มวิ่งหรือว่ายังวิ่งพูดตรงๆนะครับยังวิ่งไม่ได้เก่งมากนักเนี่ยผมว่าหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แล้วกันนะครับส่วนท่านใดที่สนใจอยากทราบสมรรถนะต่างๆนะครับคุณสมบัติที่แบบเต็มๆเนี่ยผมว่ามีช่องเพื่อนๆพี่ๆยูทูบเบอร์ต่างๆที่วิ่งเก่งๆเนี่ยทำไว้เยอะแล้วลองดูได้ รีวิวนี้ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับว่าจะเป็นฉบับมือใหม่นั่นเองนะครับเอาล่ะ ยาวไปละเริ่มต้นจากความรู้สึกก่อนนะครับความรู้สึกที่สวมใส่นะครับก็ได้ความรู้สึกที่นุ่มสบาย คำว่านุ่มสบายเนี่ยผมเป็นภาพรวมทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น upper ที่เป็น Engineer Knit เนี่ยก็มีความนุ่มนะ ภายในสัมผัสเนี่ยสอดเข้าไปเนี่ยมันก็สักๆแหละแต่ว่าเวลาเราใส่ถุงเท้าเข้าไปเนี่ย มันให้ความนุ่มยืดหยุ่นกำลังดีนั่นเองเนาะมันเป็น knit ที่ไม่ได้ยืดมากอ่ะยืดไม่ได้มากอ่ะเขาเรียกว่าไม่เหมือน Prime Knit ของตัว Adidas นะครับอะไรพวกเนี้ยตัวนี้ก็เลยยืดได้ไม่มากแต่ก็มีความนุ่มนั่นเองนะครับรวมไปถึงสัมผัสของลิ้นรองเท้าต่างๆเนี่ยก็มีความนุ่มเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตัวพื้นพื้นนุ่มจริงๆอันนี้เฉพาะสวมใส่เนาะ ตัว soft insole เนี่ยก็นุ่มนะครับตัวพื้นชั้นในตรงนี้ก็นุ่ม แล้วก็โฟม Eco ก็ถือว่านุ่มแหละถือว่านุ่มแหละมันอาจจะไม่ได้ วืบแล้วแบบ นุ่มจัดๆเหมือนพวก FF Blast FF Blast Plus ใน Nimbus เนาะแต่ก็ถือว่าเป็นความรู้สึกที่นุ่มแล้วก็สบายดีนะครับ ต่อไปนะครับเป็นความรู้สึกของการเดินนะครับสวมใส่แล้วก็เดินด้วยความที่มันเป็น Zero Drop อะหน้าเท้าส้นเท้าเท่ากันเนี่ยความสูงเท่ากัน stack height เท่ากันเนี่ยมันทำให้ กระทั่งการเดินเนาะใส่เดินเนี่ยมันก็ยังมีการดัดเท้าเราอยู่เนาะอารมณ์แบบคล้ายๆใส่นันยางนิดนึงเนาะก็คือมันจะดัดเท้าแต่ว่าด้วยความที่โฟมมันนุ่ม soft มันนุ่มเนี่ยมันก็ยังถือว่าสบายนะครับเพียงแต่ว่า เดินถ้าเดินเยอะๆเนี่ยเราจะเริ่มตึงที่เอ็นร้อยหวายแล้วน่องก็จะตึงนิดนึงแล้วเพราะว่าธรรมชาติคนอ่ะผมเชื่อว่าเราจะเดินลงส้นกันครับพูดง่ายๆว่าถ้าเราใส่รองเท้าแตะหรือว่าอะไรเนี่ยเราจะเดินลงส้นโดยที่เราไม่รู้ตัวหรอกธรรมชาติร่างกายจะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้น ถ้าเราเดินด้วยคู่เนี่ยมันดัดเท้าเราอะครับมันเลยมีความรู้สึกว่าถ้าเราเดินนานๆเนี่ยก็ตึงตึงแล้วนะครับโดยเฉพาะผมหรือว่าถ้าท่านใดที่ยังกล้ามเนื้อไม่แข็งแรงเนี่ยยิ่งจะรู้สึกเป็นพิเศษเลยนะครับอันนี้คือความรู้สึกของการเดินเนาะถ้ายังไม่แข็งแรงเดินนานๆก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ต่อไปจะเป็นการวิ่งนะครับทดสอบวิ่งในความเร็วช้าๆนะครับ easy pace ของผมเนี่ย easy pace ของผมเนี่ยก็ต้องตั้งแต่ 8 ลงไปอ่ะ8 9 10 ด้วยซ้ำ8 9 10 เนี่ยเป็น pace สบายๆของผม วิ่งช้าๆเนี่ยก็คือยังไงรองเท้าเนี่ยมันก็ปรับให้เรา ลงกลางเท้าหรือว่าหน้าเท้าอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น ความดีดเด้งของโฟมเนี่ยสำหรับผมเนาะน้ำหนัก 70 71 แล้วกันนะครับก็ไม่ได้ดีดเด้งเยอะในความเร็วต่ำๆเนาะแต่มันก็ช่วย support ได้ดีระดับหนึ่งนะครับไม่ยวบเลยพูดง่ายๆว่ามันโฟม Eco เนี่ยมันแน่นแล้วก็มีความ firm ที่ดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นการวิ่งช้าๆสบาย jog สบายเนี่ยผมว่าตัวโฟมค่อนข้าง support ได้ดีแล้วก็ มีแรงส่งได้นิดๆนิดๆจริงๆในความเร็วต่ำๆนะแต่ว่าก็ตึงอยู่ดี นี่จะเน้นตึงทุกอย่างเลยเนาะเพราะว่า มันบังคับให้เราลงหน้าเท้าอะและขาผมยังไม่แข็งแรงหยุดวิ่งไปนานอะก็ตึงอยู่ดีนั่นเองนะครับแต่ว่าวิ่งได้สบายเลยทีเดียวนะครับน้ำหนักรองเท้าไม่เป็นภาระอะไรสัมผัสนุ่มนั่นเองนะครับ ต่อไปจะเป็นการ tempo ของผมอีกแล้วนะครับส่วนตัวที่ย่านความเร็วประมาณ pace 5 6 7 เนาะเฉลี่ยประมาณ6แหละ5 6 7เนี่ยอันนี้แหละที่เริ่มจะรู้สึกได้สัมผัสได้ชัดเจนเลยถึงความดีดเด้งของโฟม Eco นะครับเมื่อ step ออกไปเป็น pace 5 5 ต้นหรือ 6 เนี่ย โฟมตัวเนี้ยผมเนี่ยรู้สึกเลยรู้สึกได้เลย มันช่วยส่งเราแล้วนะครับมีการกดและดีดกดและดีดพอสมควรเลยแน่นอนแหละไม่เท่าคาร์บอนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมว่ามันเป็น pace ที่เป็นย่านความเร็วที่วิ่งที่สนุกที่สุดสำหรับผมเลยอะ pace 5 6 7 เนี่ยตัวนี้ช่วยได้เยอะเลยก็คือ เรียกได้ว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยเหนื่อยแน่นอนวิ่งความเร็วระดับนั้นสำหรับผมเนี่ยวิ่งได้เต็มที่ก็คงประมาณสัก กิโลนึงเนาะ1กิโลก็ต้องพักเดินแล้วเพราะฉะนั้นใน pace 5 6 7 เนี่ยคุณจะสัมผัสได้ถึงความดีดเด้งของตัวโฟม Eco เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ไปลอง interval แบบมันๆเลยนะครับเต็มที่เลยกัดฟันวิ่งเลยอ่ะของผมนี่คือกัดฟันวิ่งเลยที่ pace ประมาณ3กลางๆจนถึง4เนี่ยอัดเลยเนี่ย อันนี้ก็ต้องบอกเลยมันดีดเช่นเดียวกันนะครับมันเด้งเลยพูดง่ายว่าโฟม Eco เนี่ยมันไม่มีอาการยวบเลย ไม่มีอาการยวบให้เห็นเลยอ่ะถ้าเทียบกับที่เคยวิ่งอย่าง Zoom X ก็ใกล้เคียงแต่ผมส่วนตัวนะผมมองว่า Zoom X อ่ะ มันยังยุบลงมากกว่านิดนึงก่อนที่จะดีดไปไกลๆอ่ะ อย่าง Zoom X มันจะยุบลงยุบสมมุติว่าเท่านี้ใช่ไหมอันนี้คือพยายามจะเห็นภาพอะทำภาพให้เห็น สำหรับผมนะ Zoom X อ่ะมันจะลงอย่างนี้แล้วมันก็เร็ว มันจะเร็วอย่างเงี้ยครับแต่ส่วนตัว Eco เนี่ยผมว่ามัน firm กว่ามันจะแบบปึ๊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 บอย่างเงี้ยแต่ความนุ่ม ยังไง Zoom X ผมว่าก็นุ่มกว่า อันนี้ feel ถ้าเทียบกับ แบรนด์อื่น ผมว่ามันใกล้เคียงกับ React เนาะ ใกล้เคียงกับ React อะโฟม React ของ Nike แต่ผมว่าแอบนุ่มกว่านิดนึงนะแต่ผมว่าตัว Eco แอบนุ่มกว่า React นิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าใครที่วิ่งเก่งๆเนี่ยผมว่าโหวิ่งมันเลยนะ ที่ pace 3-4 แน่นอนแหละมันออกแบบมาสำหรับ การวิ่งระยะสั้นหน่อยละกันนะครับ เพราะฉะนั้นลองในย่านความเร็วทั้งหมดเนี่ยผมว่าสำหรับผมเนี่ย ที่ tempo สัก pace 6-7 แล้วกัน 5 นี่ก็เหนื่อยแล้วสำหรับผม 6-7 เนี่ย 5 กลางๆ 6-7 เนี่ยสนุกวิ่งคู่นี้สนุกที่สุดนะครับ ต่อไปมาถึงข้อที่ชอบนะครับ แล้วก็ประทับใจกับเจ้ารองเท้า Altra Escalante 3 นะครับ นั่นก็คือข้อแรกแน่นอน ทุกคลิปต้องบอกก่อนเลยก็คือเรื่องดีไซน์นะครับ การดีไซน์ผมว่ามันสวยอะไม่รู้หลาย ๆ ท่านจะคิดเห็นต่างยังไงนะครับ แต่อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวก็คือสวยสวยทุกสีด้วย มีสีขาวเนาะขาวแล้วก็ตัดส้มเล็กน้อยแล้วก็สีส้มเลย ไม่รู้ว่าเรียกว่าส้มหรือแดงอะสีของ Altra ก็เป็นสีนั้นเลยนะครับ ก็สวยรวมไปถึงสีนี้สีฟ้านะครับที่ทางบานาน่าส่งมาเนี่ยจะเป็นสีฟ้า ตอนแรกก็ลังเลตัดสินใจอยู่นานเหมือนกันมันสวยทุกสีเลยนะครับ แต่ว่าที่เลือกสีฟ้าเพราะว่า ไม่น่าจะเคยมีรองเท้าสีฟ้าไว้ในครอบครองเลย เพราะฉะนั้นดีไซน์สวยงาม ตัดกันได้ดีแล้วก็ ชุดสีที่เอามาใช้เนี่ยผมว่ามันลงตัวเลยนะครับ สีฟ้าตัดขาวพื้นแดงดูดิ สวยจะตายนะครับ แน่นอนข้อแรกที่สวย ข้อต่อไปที่ชอบนะครับ นั่นก็คือจุดเด่นของ Altra ทุกรุ่นเลยนะครับ ก็คือ หน้าเท้า toe box เนี่ยโหอันนี้ชอบมากก็คือเทคโนโลยี Foot Shape นะครับ การออกแบบให้มัน ลักษณะเหมือนเท้ามนุษย์มากที่สุดอะเป็นธรรมชาติมากที่สุดอะครับ คือกว้างมาก แต่กว้างแล้วเนี่ยผมเทียบกับรุ่น Tokyo Racer ยังจำความรู้สึกนั้นได้นะครับ ก็คือใน Tokyo Racer เนี่ยพอใส่เข้าไปแล้ว เหมือนกว้างเกินอะกว้างเกินจนแบบเท้าเรามันมีการแกว่งซ้ายแกว่งขวาข้างในอะมันยิ่งเกร็งยิ่งปวดนั่นเอง แต่ว่าตัวเนี้ยด้วยความที่เป็นวัสดุ engineered knit เนาะมันก็มีความกระชับอะเพราะฉะนั้นใส่เข้าไปเนี่ยมันกว้างก็จริง แต่ว่ามันก็ยังกระชับอยู่นะครับ เท้าผมที่มันค่อนข้างกว้างแล้วก็เนื้อเท้าเยอะเนี่ยไม่มีปัญหาเลย ใส่แล้วกล้าพูดเลยครับว่ามันเป็นรองเท้าที่ ใส่เข้าไปแล้วเนี่ยสบายที่สุด หมายถึงว่า toe box เนี่ยเป็น toe box ที่สบายที่สุดแล้วจริงๆนะครับ ใครที่เท้ากว้างๆ หรือว่าชอบความสบายในการสวมใส่หน้าเท้ากว้างๆเนี่ย Altra Escalante 3 ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ข้อต่อไปที่ชอบนะครับก็คือความนุ่มสบายในการสวมใส่นะครับ ความนุ่มสบายเนี่ยต้องบอกก่อนว่า สบายในการสวมใส่หมายถึงว่าสวมเข้าไปแล้วรู้สึกสบายของเขานั่นเองนะครับ ด้วยความที่ ตัวหน้าเป็นตัว knit นะครับ มันให้ความยืดหยุ่นไม่เยอะ ต้องบอกก่อนว่าไม่เยอะนะย้ำว่าไม่เยอะ แต่ไม่เยอะเนี่ยเดี๋ยวไปดูว่าข้อที่ไม่ชอบมันมีเหมือนกัน นุ่มสบายนะครับ ลิ้นรองเท้าก็กำลังดีนะครับ ขณะที่พื้นโฟมเนี่ย อย่างที่ผมบอกไปนะทั้ง ตัวเนี้ยตัว insole soft พื้นชั้นในรวมไปถึง midsole เนี่ยมันนุ่ม นุ่มกำลังดีไม่ยวบเลย เพราะฉะนั้นความสวมสบายในการสวมใส่เนี่ยดีจริงๆ คือใส่อย่างเดียวนะ ยังไม่ได้ออกวิ่ง ออกวิ่งเมื่อไหร่รู้เรื่อง และอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ชอบมากๆเลยนะครับอันนี้ลองใช้จริงแล้วรู้สึกสัมผัสได้เลยนั่นก็คือตัวนี้นะครับ Outsole หรือว่าพื้นรองเท้านั่นเองนะครับต้องบอกก่อนว่าเขาปรับปรุงพัฒนามาใหม่เนาะใน Escalante 3 เนี่ยมันมีการปรับปรุงมาได้อย่างดีเยี่ยมเลยเนาะ แล้วก็ มันเสริมยางเยอะอะน้ำหนักคู่นี้อยู่ที่260 กรัมแต่ดูสิครับยางเนี่ย คือมันไปเบาส่วนอื่นอะโฟมก็เบาแหละแต่ว่ายางเนี่ยจัดมาเต็มทุกส่วนเลยนะเพราะฉะนั้น คู่เนี้ยผมว่าวิ่งมาประมาณ30 กิโลมันอาจจะวัดอะไรได้ไม่มากอะแต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกสึกเลย ไม่มีเลยสักนิดเดียวที่จะสึกนะครับผมเป็นคนวิ่งเหนื่อยๆแล้ววิ่งลากเท้าเหมือนกันนะ ก็ไม่มีร่องรอยสึกเลยนะเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่ามันทนแน่นอนมั่นใจเลยว่าทนแน่นอนแล้วก็มันแปะทุกส่วนเลยเรียกได้ว่าโฟมิโก้เนี่ยแทบจะไม่ได้สัมผัสพื้นเลยนะครับเพราะว่ามันมาเอาโซมันแปะมาเต็มเลยนอกจากนั้นนะครับความหนึบของเขาเนี่ยทดลองมาแล้ว วิ่งได้ทุกสภาพพื้นเลยก็ว่าได้นะครับอย่างผมวิ่งซ้อมบ่อยๆก็คือในหมู่บ้านจะเป็นถนนคอนกรีตใช่ไหมครับก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วถนนคอนกรีตผมเชื่อว่ารองเท้า ทุกคู่เอาอยู่สบายนะครับแต่ว่าลองวิ่งในสวนในหมู่บ้านเนี่ยมันเป็นพื้นปูนขัดมันเนาะ ก็หนึบวิ่งทีเอสเอสเลยเหมือนเด็กๆเคยเล่นไหมครับสนามบาสสนามอเนกประสงค์เรานันยางมาเอสเอสจึกๆอ่ะพื้นมันมีความรู้สึกอย่างนั้นแหละหนึบเลยกระทั่งฝนตกใหม่ๆแล้วพื้นเปียกนะครับพื้นเปียกพื้นมีน้ำขังอยู่เนี่ยวิ่งคู่นี้ก็มั่นใจได้ครับว่ามันไม่สลิปไม่ลื่นเลยนะครับเวลาลงเท้าอะไรเนี่ยมันไม่รู้สึกลื่นเลยเพราะฉะนั้นอันนี้ชอบมากๆนะยิ่งถ้าแบบ เรายังวิ่งไม่เก่งอ่ะวิ่งแช่เท้าหน่อยเนี่ยโอ้โหแช่เท้ามากๆแล้วปัดเนี่ยถ้าลื่นนี่เสียหลักเลยเนาะเพราะฉะนั้นผมข้อที่ชอบมากๆอันนี้สัมผัสได้จริงๆก็คือพื้นหนึบมาก ต่อไปมาดูข้อที่ไม่ชอบนะครับคือออกตัวก่อนเลยว่าเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับความรู้สึกของผมเท่านั้นเองที่รู้สึกว่า ทดลองแล้วรู้สึกว่าตรงนี้ไม่ชอบตรงนั้นไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะแตกต่างจากเพื่อนๆนะครับก็ต้องบอกย้ำเลยว่าเป็นความรู้สึกส่วนตัว ข้อแรกเลยแน่นอนนะครับก็คือ ตัว upper ครับ มันมีข้อดีแต่ว่ามันก็มีข้อเสียที่ผมไม่ชอบในตัวนะครับนั่นก็คือความที่มันเป็น knit อ่ะ เป็นการถักแล้วก็ มันถักได้ค่อนข้างละเอียดอ่ะผมยืดแทบไม่ได้เลยเนาะถักค่อนข้างละเอียดแล้วก็แบบ แน่นมากๆอ่ะมันถักแน่นมากๆเพราะฉะนั้นนุ่มจริงนะครับแต่สิ่งที่ไม่ชอบเลยนั่นก็คือการระบายอากาศนะครับผมว่าการระบายอากาศมันทำได้ไม่ค่อยดีนักโดยเฉพาะ ผมเป็นคนที่เหงื่อออกเยอะโดยเฉพาะฝ่าเท้าเท้าต่างๆเนี่ยเหงื่อออกเยอะมากๆเวลาวิ่งนานๆเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่า ร้อนนะครับรู้สึกว่าร้อนแล้วก็เหงื่อออกเยอะการระบายอากาศมันจะค่อนข้างทำได้ไม่ค่อยดีนักต้องบอกก่อน แล้วพอการระบายอากาศไม่ดีอะครับสิ่งหนึ่งที่มันเจอปัญหาก็คือมันจะมีการอมเหงื่อครับอมน้ำได้ดีกว่าถ้าวิ่งวันไหนที่ฝนตกขึ้นมาหรือว่าเหงื่อออกเยอะๆมากๆเนี่ยมันก็จะอมน้ำมากกว่าครับทำให้หนึ่งก็คือรู้สึกไม่ค่อยสบายเท้าร้อนนะครับถ้านานๆเนาะแล้วก็2ก็คืออาจจะ ยังไม่รู้นะยังไม่ได้ลองวิ่งนานๆจัดๆอ่ะวิ่งได้เต็มที่ก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆก็เริ่มรู้สึกว่าเหนียวเหนียวเหนียวนิดนึงนั่นเองนะครับตามสเปคที่เขาระบุกันไว้ก็คือมันเป็นรองเท้าฝึกทำความเร็วในการวิ่งระยะแบบ ผมว่าเต็มที่ก็ half อ่ะใครที่วิ่ง half sub 1อ่ะก็คงได้เนาะอะไรอย่างเงี้ย sub 2เหรอ sub 2เนี่ยก็คงได้ sub 1เกินไปถ้าใครวิ่งที่วิ่ง half จบประมาณ pace 5 pace 6อ่ะผมว่าพอได้แต่ว่าถ้าวิ่งเกินนานเกินกว่านั้นเนี่ยผมว่าน่าจะไม่ค่อยสบายเท้าเท่าไหร่อันนี้ข้อสำคัญเลยข้อแรกที่รู้สึกว่า upper มันระบายอากาศได้ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับ ข้อต่อไปนะครับก็คือตัวบริเวณเนี่ยครับบริเวณ heel cup heel counter เนี่ยผมว่ามันล็อกข้อเท้าได้ไม่ค่อยดีนักต้องบอกก่อนว่าถ้า เราร้อยเชือกรูสุดท้ายนะครับในการผูกล็อกข้อเท้าเนี่ยก็ดีช่วยได้แน่นอนแต่ส่วนตัวผมใส่รองเท้าโดยที่ผมไม่ร้อยเชือกรูสุดท้ายครับรู้สึกว่าอึดอัดมันอึดอัดหลังเท้าอ่ะผมก็จะร้อยเหลือไว้อีกรูนึงอ่ะผูกมัดปกติโบปกตินะครับเพราะฉะนั้นถ้าผูกปกติเนี่ยด้วยวัสดุที่มันอยู่ ในตรงบริเวณ heel cup อ่ะมันจะเป็นวัสดุแบบ น่าจะเป็น mesh อ่ะ mesh ที่มันลื่นๆหน่อยอะครับรวมไปถึงเรามองเข้าไปข้างในเนี่ย มันไม่มีตัวล็อก ส้นเท้าล็อกตาตุ่มเลยอะครับมันดีไซน์ที่แบบค่อนข้างเรียบๆเพราะฉะนั้นปัญหามันก็จะเกิดคือลื่น และถุงเท้าที่ผมใช้เนี่ยอาจจะเป็นปัญหาที่ผมเองเนาะถุงเท้าที่ใช้ส่วนใหญ่จะเป็นถุงเท้าที่มันบางๆลื่นๆอ่ะตัวนี้มันก็เลยรู้สึกว่าลื่นไปนิดนึงนั่นเองนะครับทำให้รู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ในการวิ่งอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับวิธีแก้ไขก็คือร้อยถ้าใครซื้อมาเบอร์ใหญ่เกินหรือว่ารู้สึกว่าเท้าแบบ เท้าปกติอะครับหน้าเท้าปกติไซส์ตรงจริงแต่ว่าด้วยความกว้างอาจจะรู้สึกว่าลื่นเกินไปเนี่ยก็ วิธีแก้ร้อยเชือกรูสุดท้ายนั่นเองหรือว่าถุงเท้าอาจจะใช้ถุงเท้าที่ มันมี texture หน่อยอ่ะให้มันหนาขึ้นหน่อยเลือกถุงเท้าที่มันเป็น cotton อ่ะแต่ ถ้าเลือก cotton เลือกถุงเท้า cotton แล้วมาเจอกับหน้าที่มันไม่ค่อยระบายอีกนะผมว่ามันน่าจะยิ่งร้อนเนาะแต่ว่าถ้าใครวิ่งสั้นๆก็ไม่เป็นไรหรอกนี่คือข้อที่ผมไม่ค่อยชอบนักนั่นเองนะครับและข้อสุดท้ายนะครับที่รู้สึกว่าเอะใจแล้วก็ไม่ชอบอย่าเรียกว่าไม่ชอบเลย เรียกว่ามันไม่เหมาะกับผมดีกว่านะครับนั่นก็คือ เรื่อง Zero Drop นั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่ามันไม่ได้เป็นความผิดที่รองเท้าเลยนะครับมันเป็นความผิดของผู้ใช้ <laughs> นะครับที่หนึ่งคือผมมั่นใจเลยว่าตอนนี้ร่างกาย ยังไม่แข็งแรงพอกล้ามเนื้อก็หายไปเยอะเลยหยุดวิ่งไปปี2ปีเนี่ยพอเรากลับมาวิ่ง Zero Drop เนี่ย feel เดิมเลยนั่นก็คือมันตึงไม่ว่าจะวิ่งจะเดินจะเร็วจะช้ามันทำให้น่องตึงมันทำให้เอ็นร้อยหวายเนี่ยปวดไปหมดเลยถ้าผมอยากใช้ต่อเนี่ย ผมก็ต้องอดทนกับมันอ่ะเหมือนที่บอกไว้นะครับถ้าไม่อดทนกับเขาก็ต้องโยนทิ้งไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมไม่ชอบเลยก็คือมันต้องปรับตัวเยอะไปหน่อยอ่ะด้วยความที่ ตัว midsole มันบางเนาะมันบางแล้วก็โฟม Eco อ่ะมันนุ่มนุ่มไหมมันนุ่มแต่ว่ามันไม่ได้ support เหมือน Zoom X เนี่ยผมก็ว่า support ดีเลยนะครับแต่ Ego เนี่ยมันเด้งมันค่อนข้างเป็นโฟมที่เน้นไปทางดีดเด้งมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นใส่เนี่ย ตึงเปรี้ย จริงๆอ่ะผมอยากให้เพื่อนๆที่หัดวิ่งหรือว่ายังวิ่งไม่เก่งเริ่มวิ่งอย่างผมเนี่ยอยากให้มี Zero Drop ไว้ในบ้านสักครู่นะมือใหม่ อยากใช้ Zero Drop ไม่เหมาะนะครับไป Torin เลยเพราะอะไรที่ไม่เหมาะเพราะว่ามันบางแล้วก็ดีดเกินไปนะครับโฟม Ego มัน นอกจากมันเป็น Zero Drop แล้วอ่ะที่บังคับเราแล้วมันยังดีดอีกเพราะฉะนั้นถ้าใครที่กล้ามเนื้อขายังไม่แข็งแรงจริงๆเนี่ยไป Torin ดีกว่านะครับมือใหม่ไม่เหมาะแต่อยากลองได้ไหมได้ไม่ผิดจริงๆ ท่านใดที่กำลังมองหารองเท้า Zero Drop นะครับ มันเหมาะกับรองเท้าที่ในการทำความเร็วระดับหนึ่งแหละ tempo นะครับแล้วก็วิ่งด้วยระยะทางที่ผมคิดว่าเต็มที่คือ half แต่ถ้าวิ่ง10กิโลมินิมาราธอนเนี่ยวิ่ง10กิโลอย่างผมวิ่งอยู่ที่ประมาณ ชั่วโมง20ชั่วโมงคือไม่ต่ำยังทำ sub 1ไม่ได้นะชั่วโมงต้นๆชั่วโมงไม่เกินชั่วโมงครึ่งเนี่ยผมว่าดีแต่ถ้าวิ่งเกินจากนั้นน่ะจะเจอปัญหาก็คือ1คนที่ยังไม่แข็งแรงอ่ะน่องตึงนะครับ 2. การระบายอากาศถ้าวิ่งนานมากโดยเฉพาะคนที่เหงื่อเยอะเนี่ยมันจะทำให้เท้าร้อนนะครับแล้วก็อมเหงื่อเริ่มจะรู้สึกไม่สบายและในเท้านะครับและ3นะครับก็คือ นั่นแหละถ้าเราวิ่งนานๆแล้วกล้ามเนื้อยังไม่แข็งแรงนะครับน่องมันจะตึงและตะคริวจะขึ้นนั่นเองนะครับและทีนี้นะครับถ้าอยากใช้จริงๆจะทำยังไงสิ่งที่ต้องปรับคือเราปรับรองเท้าเขาไม่ได้เขาออกแบบมาดีแล้วผมบอกเลยว่าทุกอย่างออกแบบมาดีแล้วก็เหมาะสมกับการใช้งานประเภทนี้แน่นอน เหมาะสมกับการวิ่งทำ tempo เหมาะสมกับ การปรับท่าวิ่งเพราะฉะนั้นถ้ายืนยันว่ายังอยากใช้เขาอยู่สิ่งที่ต้องปรับปรุงเลยก็คือตัวเราเองนั่นเองนะครับคำแนะนำก็คือฝึกอาจจะ weight training ด้วยก็ได้นะครับฝึก drill บ่อยๆนะครับให้กล้ามเนื้อน่องกล้ามเนื้อข้อเท้าเส้นเอ็นต่างๆแข็งแรงนะครับหรือว่าจะ squat ก็ได้นะครับให้กล้ามเนื้อแกนกลางแข็งแรงแล้วเนี่ยแล้วลองเข้าหาเขาอีกทีหนึ่งผมเชื่อว่า ถ้าใครที่กล้ามเนื้อแข็งแรงแล้วเนี่ยผมว่าชอบนะผมว่ารองเท้าคู่เนี่ยวิ่งสนุกไม่แพ้ เทคโนโลยีใหม่ๆเดี๋ยวนี้พวกคาร์บอนอ่ะผมว่า Altra Escalante สู้ได้เพียงแต่ว่า ต้องปรับตัวเข้าหาเขาเยอะๆนะครับฝึกกล้ามเนื้อเยอะๆอย่าวิ่งอย่างเดียวฝึกกล้ามเนื้อเยอะๆผมก็จะพยายามนะครับไม่ได้บอกอย่างเดียวนะจะพยายามทำอย่างนั้นเหมือนกันนะครับแล้วก็คำแนะนำนะครับถ้าใครที่ วิ่งใหม่ๆแล้วก็หัดวิ่งนะครับนอกจากต้องฝึกกล้ามเนื้อแล้วนะครับก่อนและหลังวิ่งนะครับย้ำเลยให้ยืดเยอะๆนะครับทำการยืดเหยียดเยอะๆนะครับโดยเฉพาะหลังวิ่งเนี่ยผมว่าน่อง ข้อเท้าเอ็นร้อยหวายต่างๆเนี่ยพยายามเหยียดเยอะๆเลยนะครับใช้เวลากับเขาหน่อยเผื่อเวลานิดนึง ยืดสัก10นาที15นาทีก็ได้อันนี้พูดจริงนะถ้าใครที่ยังไม่กล้ามเนื้อไม่แข็งแรงนะครับผมว่ายืดเยอะๆสัก10นาทีน่าจะช่วยได้อย่างดีเลย ส่งท้ายคลิปนี้นะครับ เป็นคำเดิมๆที่ผมพูดไว้ตั้งแต่ 3-4 ปีที่แล้วเลยนะครับนั่นก็คือ มันไม่มีรองเท้าวิ่งที่ดีที่สุดหรอกครับมีแต่รองเท้าวิ่งที่เหมาะสมกับท่านมากที่สุดนะครับจะเหมาะสมด้วยอะไรราคาภาพลักษณ์ความชอบส่วนตัวก็แล้วแต่ท่านเลยหามันให้เจอนะครับหรือ อย่างผมอะคำว่าเหมาะสมกับผมคือสวมแล้วเรารู้สึกว่าว้าวเรารู้สึกว่ามันไม่เอ๊ะไม่มีเอ๊ะเดี๋ยวจะไปเอ๊ะอ๋อเอ๊ะสงสัยอะไรตอนที่ใช้ไปแล้วค่อยว่ากันแต่ feel แรกที่สวมไปแล้วรู้สึกดีผมว่ามันหนึ่งคือมันน่าจะตอบได้แล้วว่าเหมาะสมนะครับอย่างเช่นคู่เนี่ย เหมาะสมและสวมแล้วรู้สึกสบายแต่พอวิ่งไปไม่เหมาะแล้วไม่เหมาะแล้วแต่ถ้าเราชอบมันต้องทำยังไงเปลี่ยนรองเท้าไม่ได้เปลี่ยนที่ตัวเองครับปรับปรุงเข้าหาเขาแล้วผมเชื่อว่ารองเท้าวิ่งทุกคู่นะครับมันมีข้อดีของมัน มันมีประโยชน์ของมันแต่จะในแนวทางไหนก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเหมาะกับใครก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับไม่ว่าท่านจะวิ่งเก่งไม่เก่งผมเชื่อว่าใส่อะไรก็วิ่งได้ไม่ผิดหรอกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหากถูกใจก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวได้ชมแน่นอน เปรียบเทียบให้ดูเลยว่า สาย support กับสายที่แบบ tempo ซิ่งๆหน่อยเนี่ยมันต่างอะไรตรงไหนบ้างนะครับสวัสดีครับ